สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่องจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวฟาร์มฟักทองนะคะ ก็ ที่เขาเรียกว่า Pumpkin Farm นะคะที่เนี่ยก็จะมีช่วงเดือนตุลาไปจนถึงก่อนสิ้นเดือนนะคะ ก็คือก่อนที่จะใกล้เทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะคะ จากบ้านหน่องก็ไปทางเอ่อ เขาเรียกว่าเลยจากเลิฟแลนด์เข้าไปนะคะ เดี๋ยวไปถึงฟาร์มด้วยเดี๋ยวน้องพาเข้าไปดูนะคะ น่าสนใจมากค่ะ เราก็มาถึงฟาร์มฟักทองแล้วนะคะ ก็เอ่ออย่างที่เห็นนะคะ เอ่อมุมเนี้ยจะเป็นเอ่อฟาร์มมันก็มีฟาร์มข้าวโพดเห็นไหมคะด้านหลังเนาะสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดอกทานตะวันนะคะ พอดีว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอากาศที่เย็นนะ freeze นะคะ เหมือนในตู้เย็นเลย อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็เอ่อมันก็ ความงามก็เหลือน้อยลงมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็พอมีให้เห็นบ้างนะคะ ฟาร์มที่นี่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น่าสนใจมาก เสียดายว่าเรามาไม่ทันที่จะเห็นความงามนะคะ อย่างไร่ข้าวโพดนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฟักทองกันนะคะ แล้วเราจะช็อปฟักทองกลับไปด้วย อาจจะได้ฟักทองแบบที่ไปตกแต่งในวันฮาโลวีนหรือ หรือฟักทองที่เราจะไปปรุงขนมหรือทำเอ่อพายฟักทองนะคะ เดี๋ยวตามหน่องกันไปข้างในกันค่ะ Oh yeah.
Okay, are you done, Sarah? Yeah.
What are these right here? Yep.
Which one?
Oh, he pecked it.
Be mean, be mean.
Trying to.
Why don't the chickens just escape? They can easily fit through here.
Oh, the chickens do escape. There's one up right there.
What's a mule?
Wait.
Oh, look at the feet on that one.
What do you call that? A, a mule, not a horse?
They're hairy.
Oh, oh.
Hairy
Oh, look at the pig. Look at the donkey.
Okay, life.
Pig.
Life's hard.
หมูตัวดำมากเลยนะคะ มุมนี้ก็จะมีไก่งวงด้วยนะคะ สามตัวนั้น เนี่ยค่ะ ไก่งวงหน้าตาแบบนี้
Are those
นะคะ แต่ด้านหลังนี่ไม่รู้ว่าตัว <laughs> ม้าหรือลาหรือหนองก็ไม่แน่ใจนะคะ
I think Chungus and Bigfoot.
นี่เขาก็จะมีแบบสัตว์เลี้ยงที่เป็นไก่
He's kind of like
อือหือ
Here, let's let's wander back because I think they're gonna.
Another chicken.
Be funny if
Yeah, yeah. Yeah, I want to take a picture with over here.
Yeah, the, the,
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่เขาอะจะมีไร่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ทานตะวันนะคะ แต่ว่าคือสัปดาห์ที่แล้วมัน freeze เนาะอากาศมันจะเป็นแบบแช่แข็ นะคะ ก็คือทานตะวันก็ไปหมดเลยอะค่ะ เราถ้าเราจะมาดูความงามก็คือต้องต้องดูพยากรณ์ด้วย <laughs> น้องน้องก็ไม่ทันได้ดูเนาะน้องก็คือว่างสัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยมาที่นี่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูมุมนั้นกันค่ะ So big. Is this almost to use or sunflower seed to eat? You think about that? อ่าฮะ ดูนะคะก็เมล็ดทานตะวันนะคะ ว้าว <laughs> You can eat now. How taste? Yummy.
อืม
อร่อยไหมคะ
Not bad.
Not bad.
อืมอร่อยมากมาก
อร่อยมากมาก <laughs> โอ้ยใหญ่มาก <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มข้าวโพดนะคะ แต่ว่าเขาก็เก็บเก็บเขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปแล้วนะคะเห็นไหมข้าวโพดเขาก็ออกไปแล้ว ก็คือมันเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ นี่นะคะอ่าเนี่ยแหละค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะอ๋อแต่ก็ยังมีให้เห็นดูข้าวโพด เห็นข้าวโพดอันนี้ไหมอ่ะเออ <laughs> เออเดี๋ยวเราจะเดินลุยเข้าไปข้างในกันนะคะ เราก็เดินเข้ามาน้องเจอข้าวโพดแล้วเปลือกอ่ะเขาแห้งแล้วใช่ไหมแต่ข้างในสีเหลืองมากๆเลยอะค่ะ See that the yellow corn? Yeah, you can see in the yellow corn and oh, can eat. See. ไม่เคยมาฟาร์มข้าวโพดนะคะ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นเนี่ยค่ะ แล้วหน่อชอบกินข้าวโพดสีเหลืองมากๆเลยอะค่ะข้าวโพดหวานเนาะเดี๋ยวเราเดินไปข้างในก็ก็อาจจะเจอแบบนี้อีกนะคะ ตอนแรกหน่องคิดว่าเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้ว แต่ว่าปกติถ้าเป็นข้าวโพดที่ซื้อในห้างนะในตลาดนะก็จะต้องแบบเปลือกเขียวแบบเขียวแบบเต็มนะคะ แต่อันนี้มันแห้งแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะ แต่แต่ก็จะมีข้าวโพดอีกชนิดหนึ่งที่เขาทำแห้งแล้วเอาไว้ตกแต่งในช่วงเอ่อเอ่อเทศกาลฮาโลวีนนะคะ โอเค เดี๋ยวพากันไปเดินดู ฟักทองยังไม่ทันไปถึงไหนก็แวะแวะหลายที่เลยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ พอเราเดินมาด้านนี้นะคะ เกือบสุดของไร่ฟาร์มข้าวโพดเนาะ เขาเรียกฟาร์มเนาะ <laughs> ไร่แบบไทยๆก็เรียกกันว่าไร่ข้าวโพดกันแล้วกัน แน่นอนขอเรียกฟาร์มข้าวโพดนะคะ ก็เราก็จะเห็น เอ่อ วิวด้านหลังภูเขานะคะ ได้ยินเสียงลมนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสุดตรง เอ่อ ฟาร์มข้าวโพดแล้วเดี๋ยวก็คงจะเจอ เอ่อ ที่เป็นฟาร์มฟักทองนะคะ เดี๋ยวน้อง มาดูใกล้ๆตรงมุมนี้สักนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นต้นน้อยๆเนาะ ต้นเล็กนะคะ เหมือนข้าวโพดที่เขาจะทำแห้งอะค่ะ เขาจะมีตกแต่งอะไรแบบนี้ค่ะ ในเทศกาลเนี่ย ตรงนี้เขาทำให้มันแห้งเลยนะคะ ข้าวโพดแบบว่าที่เอาไปตกแต่งในเทศกาลของวันฮาโลวีนนะคะ ต้นนี้เตี้ยๆโอ้ This is called a pumpkin.
Sorry.
Decided we wanted to load this up.
Oh, nice, nice.
Okay.
Absolutely.
We weren't gonna try to carry them all back.
Yeah. Oh,
Okay. <laughs>
how's our workers' comp coming through?
Thanks.
They charge by the pound or?
We
I don't know.
Okay.
Okay.
We're just like, we're gonna pick out a couple and
Sure.
let him experience these only two, and then we're gonna go home.
Oh.
Oh, yeah, that'll be great.
I can't imagine it's much, but
Yeah, yeah.
Okay.
watch, we'll find out they're each twenty bucks.
Yeah. <laughs>
The big pumpkin? Something? Oh. เนี่ยค่ะ ถ้าใครจะซื้อเนี่ย เขาก็จะมีรถแบบที่เข็นแบบตะเกียนะคะ ที่ ที่หน่องถ่าย เอ่อ ฝรั่งตะเกียนะคะ เขาก็จะลากรถเข้ามาแล้วก็เอาฟักทองที่เราต้องการน่ะ ใส่รถนะคะ ช้อปปิ้ง เหมือนช้อปปิ้งในห้าง แต่ว่าเดินนอกห้าง ดูลูกนี้นะคะ ฟักทองลูกนี้นะ ลูกน้อยๆ โอ้ คือกว้างมากเลย อืม Is this uh, not much too old, just like a yellow like that, like a yellow and green
Yeah.
mixed. อืม ตั้งแต่เราเดินมาเรายังไม่เจอฟักทองแบบลูกโตๆแบบที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ แบบที่เขาตกแต่งแบบสีเหลืองอมส้มนะคะ คือเหมือนเขายังไม่สุกดีหรือยังไงน้องก็ไม่ค่อยรู้นะ ก็เดี๋ยวเดินไปดู แต่ถ้าฟาร์มนี้ไม่มีฟักทองสวยๆ เราอาจจะหาแวะอีกฟาร์มหนึ่งตอนขากลับนะคะ โอ้แวะมาเรามาเจอฟักทอง <laughs> หน่องก็เจอลูกเหลืองๆแค่ประมาณนี้ค่ะ ก็ลูกไม่ใหญ่เนาะแต่เดี๋ยวหน่องจะพาไปแวะอีกฟาร์มหนึ่งขากลับนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่ไทยดูฟักทองนะคะ ที่เดนเวอร์ที่โคโลราโดเนาะเอ่อว่าสวยงามขนาดไหนเนาะแต่อันนี้หรือว่าเขาลูกใหญ่ๆเนี่ยถูกเก็บไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราแวะตอนขากลับนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกฟาร์มหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะคล้ายๆฟักทองแบบ อืม this is not squash no different แต่ไซส์มันเหมือนฟักทองไทยอะนะคะ มันเหมือนแต่ว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่าฟาร์มนี้มันจะลูกใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ แต่ลูกแบบนี้น่าจะทำฟักทองสังขยานะคะเนี่ย <laughs> so cute <laughs> เออเดี๋ยวเราจะแวะไปอีกฟาร์มก็แล้วกันนะคะ อันนี้ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเอ่อมีสีสันสวยเท่าไหร่เลยนะคะ สีเขียวจะเยอะหน่อย นี่นะคะเราก็ขับรถออกมาจากฟาร์มแรกนะคะ ฟาร์มฟักทองนะคะเราจะไปอีกฟาร์มหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ มาถึงแล้วนะคะ <laughs> อย่างแรกที่เจอ ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะที่แบบหลอกล่อเด็กๆนะคะ เพราะว่า ช่วงเทศกาลของฮาโลวีนเนี่ยเขาก็จะมี การพาเด็กๆนะคะออกมาข้างนอกแล้วก็มาทำกิจกรรมกันค่ะที่ฟาร์มฟักทองนะคะ แล้วฟาร์มเนี้ยก็จะเป็นฟาร์มที่แตกต่างจากที่แล้วนะคะที่เราไปคือตรงเนี้ยจะมีเครื่องเล่นมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจเด็กๆนะคะ มีหลายอย่างเลยอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองที่มีรูปแบบต่างๆ แปลกๆนะคะ แล้วเขาก็เหมือนจัดไว้เป็น display แบบสวยงามนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะมุมนี้นะ เดี๋ยวเรามานั่งถ่ายรูปกันเนาะ That very beautiful that I like that background is more than the last from farm farm different. Uh-huh. See see that?
They're, they're all different.
Yeah, you can have van, the big truck. Uh-huh.
ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเอ่อฟักทองนะคะ หลาย ๆ รูปแบบนะ เขาขายกันเนี่ยค่ะหนึ่งพาวนะคะ หรือ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะคะหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้าเซนต์ ก็จะมีฟักทองในรูปแบบต่างๆนะคะ สีสันสวยงาม <laughs> มีตะปุ่มตะป่ำนะ ลูกเล็ก ๆ แบบนี้ที่เราเห็นคุ้นชินกันก็มีนะคะ นี่นะคะ สีขาว ด้านในนี่สามีหน่องเข้าไปแล้วจะเป็น Product ก็ของที่ที่นี่ฟาร์มฟาร์มที่นี่นะคะ ก็จะมีของขาย โอเคเราก็เดินกันจนทั่วงานแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าฟาร์มเล็กเล็กมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะหน่องก็จะบรรยากาศฟาร์มตรงนี้ฟาร์มที่นี่มันชื่ออะไรนะคะ Pumpkin นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมีสวนสนุกมีของเล่นให้เด็กๆเหมือนงานวัดในประเทศไทยเลยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ